เมื่อซากาโมโตะต้องกลายไปเป็นเด็กเกาะเบาะเด็กเกาะเบาะก็คือวิวตอนไปร้านเกมมันชอบมีเด็กมาเกาะเบาะ ใน อี พี ที่สามคุณผู้ชมฮะมันมีภารกิจใหญ่หลวงตรงที่ว่า ห้ามให้ลูกและเมียของซากาโมโตะรู้ว่าจะมีนักฆ่ามาทำร้าย และสถานที่ก็คือโคตรเอื้ออำนวย ส่วนสนุกก็คือคนพลุกพล่านเยอะมาก เพราะฉะนั้นหน้าที่ในการป้องกันก็จะอยู่ที่ชินกับหลูเสาถังนะฮะเนี้ยใน อี พี ที่สามอ่ะมันมีช็อตหนึ่งที่แบบชินมันต้องไปหนึ่งหนึ่งกับนักฆ่าเว้ยแล้วชินอ่ะมันพลาดท่าคือมันเป็นต่ออ่ะนักฆ่าแม่งเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยชินโดนยาพิษที่ทำให้การมองเห็นมันไม่ดี และชินก็แม่งแก้เกมโดยการที่กระโดดทุ่มโจรลงมาบนเวทีก็มันหนึ่งหนึ่งกันอีก ชินแม่งเก่งขึ้น อีโจรงง อีนี่ก็งง เชี่ย ใส่ชุดกระต่ายแล้วทรงพลัง ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น คือซากาโมโตะอ่ะมันนั่งอยู่ขอบเวทีเว้ย แล้วมันก็พูดในใจว่า เอ้ย ส่วนอย่างนี้ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย แล้วชินมันอ่านใจได้ มันก็เลยชนะได้นั่นเอง มันคือการร่วมมือกันระหว่างชินกับซากาโมโตะนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือพลังของการเกาะเบาะ คุณผู้ชมดูตอนนี้แล้วรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ รู้สึกว่าสู้กันมันมากนะ